ข้อต่อของออริกอนครับไม่สามารถใช้ร่วมกับ โซ่สตินได้ครับ เดี๋ยวจะลอง เทียบให้ดูครับตัวนี้ โซ่สติน404ครับ ตีนโซ่ 1.6 ตัวนี้ โซ่ออริกอน404ตีนโซ่ 1.6 เหมือนกัน อันนี้ข้อต่อของ ออริกอนครับ ข้อต่อแท้ มันจะลงพอดี ถ้า เอามาใส่ของ สตินมันจะคับครับนี่ มันจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าร่องตรงนี้ของ ออริกอนจะใหญ่กว่าครับ นี่ ออริกอนจะใหญ่กว่า พอบางคนเพิ่งหันมาเล่นโซ่ของออริกอนครับ ทำคลิปให้ดูครับ พอ เวลาซื้อข้อต่อจะได้ตรงรุ่นครับ วันนี้ข้อต่อสติน ใส่ออริกอนมันจะหลวมนิดหน่อยครับ มันจะให้ตัวได้นิดหน่อยแต่ใช้ได้ครับ ใช้ได้แต่คุณภาพไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ใช้ได้ครับ สตินใส่ของออริกอนได้ ใส่ข้อต่อออริกอนใส่ของสติน 404 มันจะใส่ไม่ได้ครับมันจะคับมันจะติด นี่ครับแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเล่นครับ เพิ่งเล่นโซ่ออริกอน โอเคครับสวัสดีครับ